ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องหนังตะลุงหญิงแอนนะคะ วันนี้แอนมาเที่ยวเขมรนะคะ และระหว่างทางแอนก็แวะตลาดสดมะนาวหวานนั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดสดมะนาวหวานนะคะ อยู่อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และวันนี้นะคะแอนก็พบกับธรรมชาติข้างทาง ซึ่งสวยงามมากๆ เลยทีเดียวนะคะ และตลาดสดมะนาวหวานวันนี้นะคะ แอนจะพาพี่น้องมาพบกับพ่อค้าแม่ค้าแต่ละร้าน เขาขายอะไรกันมั่งนะคะ ยังไงฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe ติดตามในช่อง YouTube หนังตะลุงหญิงแอนให้ด้วยนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้ง ร้านสาวกรด ลูกหลานเจ้าของเขมรนะคะ วันนี้ใครแวะผ่านตลาดสดมะนาวหวาน อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ย่างสดๆ ร้อนๆ นะคะ พี่น้องนะคะ ของสาวกรดน้องมิเกลนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ นุ่มหอมอร่อย แล้วก็หรอยจังหูนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเลยพี่น้อง